ค่ะทุกคนแบบสวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางไหนนะคะ พี่ปุ๊ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะพี่ปุ๊ก็เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบขายส่งนะคะ ขายส่งไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อที่ไหนเราก็ส่งนะคะ
ทักทาย
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทั้งโลกนี้และโลกหน้าว่าอย่างนั้นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโลกนี้หรือโลกหน้าพี่ปูส่งได้เลย แสดงว่าส่งทั้งสามโลกนะคะสามโลกไม่รู้ว่าเขาพูดนี่หมายถึงโลกอะไรบ้าง เนาะ เวลาเขาพูดกันแบบ เออสวยที่สุดในสามโลกพี่ก็อยากถามว่าสามโลกนี่มันโลกอะไรบ้าง น่าจะเป็นเอาโลกมนุษย์ นะ โลกอะไรอีกอะ
โลกมนุษย์โลกโลกอะไรเนี่ย
เออสวรรค์นรกหรือเปล่าวะ
โลกสวรรค์
เออส่งยันนรกก็ดีนะ เอาไปมือสองเอาไปให้นึกออกไหมมือสองเอาไปให้ อะไรยมทูตใส่อย่างงี้
บาน
<laughs> ยมบาลอย่างงี้โอ้โห อ่ะมาพูดถึงเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่พี่พูดถึงเมื่อเช้านะคะ มีความรู้สึกว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้า เสื้อผ้ามือเศร้าเอาจะพูดภาษาอีสานอะไรได้บัดนี้ฮะนะเสื้อผ้ามือเศร้าที่ขายนะคะ มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะคะ สบายดีบอสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเศร้าเล่านะคะ ร้านพี่อินเตอร์สุดๆนะคะ ดูเป็นแบบ ดูเป็นอะไรนะ ดูเป็นเอออาเซียนแบบ
อาเซียนแล้ว เข้าสู่สังคมอาเซียน
ดูเป็นอาเซียนมากนะคะ พี่น้องเศร้าเล่าให้ความสนใจเสื้อผ้าเอื้อยหลายแห้งนะคะ หลังจากที่เอื้อยต้องถึงขนาดใส่แอปแปลภาษานะคะ น้องฟ้าใช้แอปแปลภาษาได้สู นะคะ ไปเขียนไปหาพี่น้องชาวลาว ก็ตอบโต้กันในยังไงพี่ก็ว่ามันเขียนเป็นได้ยังไงอ๋อมันใช้แอปแปลภาษานี่เองนะคะ แปล มาซื้อได้นะคะ เอื้อยบ่โกงดอกนะคะ รับรองว่าเอื้อยบ่เอาเงิน อันนี้เอื้อยหูจักคว่ำอยู่นะคะ มาซื้อโลดซื้อร้านเอื้อยได้เบิดสุยางนะคะ เมื่อเช้านี้พี่ติดใจเสื้อมือสองไอชุดเดรสมือสองสวยมากแล้วก็มีคนรับไปแล้วนะ แล้วมาดูอันนี้เป็นกระสอบแบบเปิดใหม่แบบไม่ได้เตรียมเลยนะคะ คือเปิดแบบสดสดร้อนร้อนๆนึกออกไหม เปิดแบบสดสดร้อนร้อนๆแล้วแบบ
นี่จับมา
คือดี
เจอชาแนล
ชาแนลนะคะ ชุดเล็กไปหน่อยนี่นะคะ คือชาแนล นะคะชาแนลแล้วก็แบบ แล้วใครตั้งให้พี่นอนให้พี่นั่งนะคะ แล้วชุดก็ยาวนะคะนี่นะคะ เก๋ๆแบบนี้นะคะ เก๋ๆแบบนี้เลย ใครอยากได้นะคะ ชุดก็ยาวปัตตานีแล้วก็ได้นั่งนะคะ สวัสดีจ้าน้องฟ้าหลังฝนนะคะ น้องฟ้าหลังฝนสวัสดีนะคะ นี่นะคะ ชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสเปิดใหม่นะคะ ราคาดีๆนะคะ ราคาดีๆนะคะ ราคานะคะ ให้ไปเลย ห้าพันห้าร้อย บาท ราคาส่งสามกระสอบ ห้ากระสอบขึ้นไปทักเลยนะคะ แล้วแล้วมันเป็นตัวสั้นผสมตัวยาวนะคะ ใครสนใจนี่รีบทักเลย พี่บอกเลยว่ามันคือดีมาก เมื่อเช้านี้นะ โอ้ชุดนี้ไม่อยากขายเลย ถ่ายรูปแล้วลงไลน์ลงแล้วนะคะ
ลงแล้วค่ะ
ถ่ายรูปแล้วเนาะ
ลงเพจแล้ว
ลงแล้วนะคะ ไม่น้องๆขาตัวสั้นไม่มีนะคะ ตัวสั้นแบบตัวสั้นไม่ค่อยมีนะคะ สีดำก็ไม่ค่อยจะมี แต่ตอนนี้พี่ปุ๊เปิดมามีแต่สีดำนะคะ สีดำรักแบบปกติเลยนะคะ ให้ดูกันให้ดูกันอีกนะคะ ใครสนใจนี่ทักเลยนะคะ ใครสนใจทักทักเลยนะคะ คือมันดีจริงๆค่ะ พี่น้อง หรือของพี่ไปไหนหมดคะเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็กลัวว่าพี่ปูจะยกอะไรไม่สวยนะคะ แต่หยิบอะไรมาให้พี่ปูไม่สวยกว่านะคะ นี่นะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่ตัวยาวนะคะ แล้วนี่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ได้เลย ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาเด้อ
สวยจ้ะ
สวยๆเลยจ้านะคะ ราคานี่คือแบบ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท ตัวสั้นตัวยาวปนนะคะ ตอนนี้พี่ปูขออนุญาตนั่งนะคะ คือแก่แล้วนะคะ พอแก่นะคะ เราก็รู้สึกว่า เราก็รู้สึกว่า อุ้ยนะคะ เห็นชัดไหมคะ แล้วดูดูตัวอย่างได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างในรูปภาพถ่ายได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ก็ดีนะคะ นี่ตัวยาวก็มีนะคะอ้าวแล้วก็เอาไปทาบตัวเองนะคะ ไม่ให้พี่ขาย นี่ นี่ นี่ดูนะคะ ดู อ่ะ เนี่ย เอาไปใส่หุ่นสิ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะคะ นี่ ชุดนี้ดูสิคะ คือมันยาว แล้วมันจะยกไม่ค่อยเห็นนะคะ พอดีตั้งกล้องไว้แบบเสียหายมากเลยเนาะ นี่ นี่นะคะ นี่ก็ตัวยาวนะคะ นี่ก็ตัวยาว นี่ อ่ะ เอาปั๊บไปใส่ เอ้า ไม่ให้พี่ดูซะละนะคะ มาลื้อของพี่แล้วก็หนีไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แบบ คือแบบเก๋ไก๋อุ้ยตายแล้วนะคะ ชุดนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เนี่ย ใครสนใจคือทักเลยนะคะ ทักได้เลยนะคะ นะคะเด็กๆก็ เอ่อทำตามพี่ปูบอกกันเนาะ พี่ปูก็ลืมไปว่าชุดเดรสมันก็ต้องแบบยืนยืนให้คนดูหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
ก็นั่งก็ได้เดี๋ยวหนูโชว์
เออ นี่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ปูให้ดูนะคะ คือดี คือดีงามพระรามแปดเก้าสิบ นะคะ นี่อะอย่างนี้ละพี่ปูรู้ละเนี่ย อย่างนี้นะคะ อ่ะ แบบแบบแบบ นะคะ โอ้ย นะคะ มันเยอะมากเลยนะคะ มันตกมาตรงนี้อีก นะคะ อ่ะใครสนใจก็ทักมานะคะ พี่ปุ๊เปิดสองรอบแล้ว เพราะความดีงามของมันจริงๆนะคะ เปิดรอบหนึ่งก็ นี่นะคะ คือก็ดี คือก็งามนะคะ ดีงามตลอดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะใครสนใจทักมาเด้อ นะคะ ใครสนใจทักมานะคะ อ่ะ นี่นะคะ เป็นชุดประมาณแบบนี้นะคะ ราคานะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับราคาส่งก็มีให้นะคะ สามกระสอบ ห้ากระสอบขึ้นไปนะคะ เป็นราคาส่งนะคะ สามกระสอบ ห้ากระสอบเนี่ย เป็นราคาส่งนะคะ นี่นะคะ ยับหน่อยนะคะ แต่ว่าสวยนะคะ ยับหน่อยแต่สวยนะคะ บอกว่าสวยนะคะ
ชุดนี้สวยค่ะ
ชุดนะคะ จะดูให้ดูหัวนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเลือกให้นะคะ นี่นะคะ แบบประมาณนี้ นะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้หรือเปล่า แนวแนวนี้หรือเปล่า นะคะ ชุดแบบนี้ก็มีนะคะ ชุดเป็นผ้าแบบ สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายพี่ปูกันมาได้นะคะ นะคะ ไปฉีดยากันหรือยังคะ ทุกคนคะ ไปฉีดยากันหรือยังคะ นะคะชุดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปฉีดยากันหรือยังนะคะ ใครที่ไปฉีดยาแล้วก็สามารถออกไปเที่ยวได้นะคะ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดยานะคะ ไปเที่ยว ก็ได้เหมือนกันแต่ แต่ถ้าไปเที่ยวเราต้องค้าง นะคะ ไปไม่ได้นะจ๊ะ เที่ยวเราต้องค้างนี่ไปไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวต้องแน่นอนในรถคนเดียวเด้อ อันนี้เป็นลูกไม้เลยนะจ๊ะ ลูกไม้ทั้งตัวนะคะ แล้วสวยมาก นะคะ นี่ อ่า นี่ นี่เป็นผ้ายืดแบบรัดรูปนะคะ เวลาใส่มันจะรัดรูปเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ มาช้าหน่อยแต่แอบ แต่แอบบอกไว้เลยนะคะ นี่ แบบนี้คือดีจริงๆ คือ เอ่อรูปภาพที่ถ่ายไม่รู้พี่ปูยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะ แต่แบบ ตอนนี้กำลังสรรหาวิธีนะคะทำรูปถ่ายยังไง ให้ดูดี นะคะ บางทีก็แสงน้อย บางทีก็แสงเยอะนะคะ นี่นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ใครสนใจก็ทักมานะคะ แบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ นะคะ แบบนี้
ไปใหม่นะ
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เขาก็จะเอาไป
อุ้ยชุดนี้นะคะนี่ชุดนี้มาเป็นเซต
หมายถึงว่าเขาจะเอาไป
บางทีนะของมือสองนะ
เอ่อ จะเอาไปไหนอะ เอาไป รับมาจากแบบพวกโละโละสต็อกของก็มีนะ คือโอมากนะจ๊ะแม่จ๋า คือโอเคมากนะจ๊ะ อืม สวยนะคะ ไม่เคยเห็นเลยนะคะชุด นี่นะคะ ตัวสั้นตัวยาวมีนะคะ พี่ปุ๊กขออนุญาตนั่งนะคะ เพราะว่า ก็ปวดเข่ามากเลยค่ะ น้ำหนักตัวเยอะนะคะ ก็เลยปวดเข่านะคะ แล้วก็ ก็เลยแบบโอ้ย ขอนั่ง ขอนั่งดีกว่านะคะ นี่ดูนะคะ รีวิวแบบรวดเร็ว แล้วก็แบบนั่งนะคะ น้องๆไปดูใน ในไอ้นี่พี่ปูได้เลยนะคะ ในรูปถ่ายเลย เดี๋ยวพี่ปูจะถ่ายรูปอันนี้ให้ดูอีกนะคะ แล้วบอกอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแบบการรีวิวแบบแม่ค้าขี้เกียจนะคะ แม่ค้าจะขี้เกียจนิดนึงนะคะนี่ นะคะ แต่บอกเลยน่ารักทั้งนั้นนี่ นะคะ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะโอ้ย นะคะ แบบขี้เกียจรีวิวแบบขี้เกียจ อ่า ขออนุญาตนะคะพี่ปุ๊ปวดเข่าค่ะวันนี้พี่ปุ๊ปวดเข่ามากเลยปกติพี่ปุ๊จะ ยืนนะคะพี่ปุ๊จะยืนแต่วันนี้พี่ปุ๊ขออนุญาต นะคะนั่งนั่งนะคะ ชุดเดรสนะคะ แปดสิบเก้า เอส นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ นะคะ ได้เลยนะคะนี่ตัวสั้นตัวยาวมีนะคะ ยกไม่ได้นะคะ คือคือก็ขอนั่งอะนะคะ น้องๆขา นะคะ สั้นๆอะไรก็มีปนบ้างนะคะ อ่ะใครสนใจก็ทักพี่ปูเข้ามาเด้อนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะคะใครสนใจก็ทักพี่ปูเข้ามานะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ปูรีวิวให้ดูพอนิดหน่อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะมารีวิวอย่างอื่นให้น้องๆได้ชมอีกอยากได้อะไรนะคะทักมาได้เลยอยากได้เสื้อกันหนาวนะคะ มาเลยนะคะกางเกงคาโก้กางเกงยีนนะคะขาสั้นขายาวกระโปรงชุดเดรสทำงานชุดเดรสออกงานของเด็กของผู้ใหญ่เรามีหมดนะคะเรามีหมดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพอแค่นี้ก่อน นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ สิบโมงครึ่งนะคะโดยประมาณพรุ่งนี้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ